สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการช่อง 5 ข่าวเที่ยงค่ะ พบกันในวันพฤหัสบดีที่ 16 ตุลาคม 2557 ค่ะ
เที่ยงนี้นะครับติดตามข่าวสารกับผมพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์
และดิฉันปริยาเนตรวิเชียรนะคะ ทักทายคุณผู้ชมใน 177 ประเทศทั่วโลกที่รับชมรายการของเราผ่านทาง TGN ด้วยค่ะ
วันนี้มีคณะบุคคลและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมามีคณะบุคคลผู้แทนหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานครและจากต่างจังหวัดนำแจกันดอกไม้พวงมาลัยไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระพลานามัยแข็งแรงและหายจากอาการพระประชวรโดยเร็ววันอาทินายทองมา วิจิตรพงษ์พันธ์ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนพร้อมคณะผู้บริหารทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแจกันดอกไม้สดและร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงเป็นมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยสืบไป